ห้าสี่สามอ่ะหนุ่มๆวันนี้งานใหญ่ครั้งแรกในรอบ ห้า ปีของแฟนต้าแล้วได้เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเป็นไงบ้างคะลูก
เป็นไงบ้างครับ
หนึ่งคน
โอ้โห ต้องเรียกว่า
โอ้โหเลยเหรอ
โอ้โหเลยครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงานแฟนต้านะครับ แล้วก็วันนี้ได้คือได้มีท่าเต้นด้วย คือเพลงแฟนต้าหน่อยป่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกดีครับผม
ซึ่งท่าเต้นอันนี้ก็คือเราคิดกันเองเพื่อแฟนต้าโดยเฉพาะลูกค้ารักลูกค้าหลงเลย
อันนี้มีครูคิดให้ครับ
มีทีม
ใช่ครับมีทีมช่วยครับ
ช่วย
อ่าซึ่งวันนี้มีกิจกรรมบนเวทีด้วย
ใช่
เป็นไงบ้างคะเราเล่นกันแบบเปื้อนเปิดเลยไหม
เปิดเลยครับ
ฮูปอะใครใครหกบ้างใครหกเล่าหน่อยใครหก
ผมไม่หกผมเจ็ด
คุณหก
ผมแปดเก้า
คือข้างบนข้างบนเมื่อกี้เราเล่นเกมฮูลาฮูปกันแล้วก็เอาถือแฟนต้าแต่ว่าจริงๆคือห้ามหกใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าจินวุคเขาวางยาผมคือเขาแอบเขย่าคือผมยังไม่ได้เขย่าเลยอะ
ใช่
ก็หกครึ่งขวดแล้ว
แล้วก็
ไม่เท่าไหร่หมุนไม่ได้ก็มีฮูลาฮูปอะ
หมุนแล้วล่วงแล้วล่วง
แล้วแกล้งคนอื่นด้วยนะคนเนี้ย
ผมไม่ได้แกล้งผมแค่เดินไปหาพี่ไงคิดถึงไง
ก็คือเอาเป็นว่าคือสนุกมากครับทุคนเล่นเพลินมากครับ
สนุกมาก ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันฮูลาฮูปครับผม
จริงจริงจริง
ซึ่งถ้าพูดถึงแฟนต้าแล้วผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กยังไงบ้าง เชื่อว่า gen เราเป็น gen
ผมผม
อ่ะแล้วไง
ผมบอกแล้วผมเคยกินรสหนึ่งเป็นรสพิเศษรสรสบลูเบอร์รี่
เฮ้ย เฮ้ย
สีสีนี่สีฟ้า
อ่า
ไม่น้ำเงินเข้มน้ำเงินเข้มว่าผมอะชอบกินละลินฟ้าเลยแบบชอบกิน
อ่า
อยู่ชอบอันนั้นมาก
คน
มีใครไหม
อื่นคนอื่น
จริงๆกินมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับแบบ
จริงครับ
โรงเรียนอย่างเงี้ยจะมีขายก็ซื้อมากิน
จริงครับ
ใช่
คือสายกินแบบผมเนี่ยผมบอกเลยเวลาผมกินข้าวผมขาดไม่ได้นะแฟนต้า
เฮ้ย
ผมต้องกินคู่กันตลอดสมมติผมกินข้าวไปอ๋อดื่มพูดผิดครับ สมมติว่าผมผมกินอ่ะผมกินข้าวใช่ไหมผมต้องดื่มหมดขวดกินข้าวจานหนึ่งแฟนต้าขวดหนึ่ง
เฮ้ย
แล้วคุณกินเยอะเลยคุณกินกี่จานขวดลิตรอ่ะ
ผมกินประมาณสามจานก็แฟนต้าสามขวด
ของผมไม่ของผมเทใส่ข้าวเลย
อะไรใหม่ๆเหรอ
คุณเบียร์เขาแช่เลยเหรอ
ไม่เทใส่ข้าวเลย
เกิน
อันนี้คือจริงไหม
อันนี้คือไม่จริง
อ่า
แต่ว่าก็กินอย่างนั้น
ไปเรื่อยครับ
กินคู่กับข้าว
ว้าว
แฟนต้ามันสดชื่นยังไงเรากินแล้วมันจะเป็นยังไงเมื่อกี้เห็น react บนเวทีอยากรู้ว่าตอนนี้มันเป็น react เดิมไหม
กินแล้วมันซ่าครับเวลากินแฟนต้าแล้วมันจะรู้สึกซ่าไปถึงคอถึงแบบทุกที่เลย
ท่าซ่าเลยค่ะท่าซ่า
อะไรครับ
ซ่ายังไง
ท่าซ่าท่าซ่า
ท่าซ่าให้ทุกคนทำด้วยได้ไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่
อย่าคุณอย่าฝืนดิครับ
ผมบอกไม่ก็ซ่าไงเป็นซ่า
ทำยังไง
ซ่าคุณจะให้ผมทำอย่างนี้ทำไมอะซ่าแบบ
เต้นก็ได้
ซ่า
เชื่อแล้วว่าซ่า
ซ่าจริง
อ่ะให้หนุ่มๆฝากหน่อยจ้ะแฟนต้ามีอะไรยังไงบ้าง
อ่ะ
แคมเปญแคมเปญเวที
ครับเป็นการ
แคมเปญท่าเต้น challenge
แล้วก็ฝากก็พวกเราก็เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแฟนต้านะครับก็ฝากด้วยนะครับ ก็ฝากทั้งแฟนต้าแล้วก็ฝากทั้งวง BUS ด้วย แล้วก็ challenge ของแฟนต้านะครับ เป็น dance challenge จะไปเต้นกันใน TikTok อะไรก็ได้หรือจะแบบร่วมสนุกกับกิจกรรมของแฟนต้านะครับเก็บผลไม้ครับเก็บผลไม้
แฟนต้าหน่อยป้านะฮะท่องขึ้นใจครับ
กิจกรรมหลังจากนี้ของแฟนต้าก็ฝากด้วย
ครับผมครับผม
อ่ะสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของ BUS บัตรหมดแล้วเนาะ
เย้
เป็นไงบ้างคะคอนเสิร์ตใหญ่ แต่ครั้งแรกก็บัตรหมดสามวันใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ย famous นะเนี่ยพวกคุณนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
คือขอบคุณมากๆจริงๆครับเพราะว่าคือคือตื่นเต้นมากด้วยเอาจริงๆกับคอนเสิร์ตนี้แล้วก็แบบซ้อมมาเราแบบมีการวางแผนอะไรมาแบบนานมากแล้วพอแบบวันที่เขาเรียกว่าอะไรนะเปิดขายบัตรใช่ไหมอ่าวันเปิดขายบัตรก็เหมือนทุกคนให้การตอบรับที่ดีมากๆก็รู้สึกแบบดีใจมากแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับ
มีกำลังใจอ่ะในการซ้อมใช่ครับ
แสดงว่าซ้อมเตรียมพร้อมแล้ว
เรียกว่า
ก็เรียกว่าเอาจริงตอนนี้ซ้อมทุกโชว์แล้วครับ เหลือแค่ทวนแล้วก็ run ให้พร้อมครับ
ใช่
เป็นไงคะ
โชว์ของเปอร์ใช่ไหมครับ เดือดฮะ
เฮ้ยเดือดเลย
เหมือนน้ำที่กำลังต้มในหม้อ
เฮ้ยเหมือนโทสะในจิตใจ
น้ำอะไรที่ต้มอะไร
น้ำแฟนต้าไง
คอนเสิร์ตครั้งเนี้ยทุกคนคาดหวังแน่นอนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเราบ้าง
อะไรใหม่ๆ
ตีลังกาไหม
หน่อย
ตีลังกาเหรอ
หรือว่าโอ้โห
ตีลังกาข้ามอิมแพคเหรอ
ได้ได้เลยอ่ะถ้าเราอยากทำอ่ะ spoil ได้ไหมนิดนึงอ่ะมันใกล้วันแล้ว
ใกล้วันแล้วเนาะ ก็เออเรียกว่าไง
คือคือไม่รู้ว่าตีลังกาไหมแต่คือคอนใหญ่มันมันชื่อคอนเสิร์ตใหญ่มันก็ต้องใหญ่อยู่แล้วไม่รู้ว่าไม่ใหญ่มันก็คงมีอะไรที่มันแบบ
คือเราไม่ทำอะไรง่ายๆแน่นอนฮะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ดีกว่าขอแบบ spoil คนละคำดีกว่า
คนละคำ
อ่ะคนละคำ
อ่ะไล่ไล่จากฝั่งขวาก่อนดีกว่า จะได้รู้ว่าแบบเบอร์ไหน
ขวาก่อนขวาก่อนมา
อ่าจาก A จาก A
คำสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้ของเรา
ใหญ่
ใหญ่
พูดพูดดังๆนะ
มาก
มาก
ครับ
อันนี้ต่อ
อันนี้คือต่อเลย
อันนี้คนละค
อะไรนะ
ใหญ่มากครับ
spoil แบบเห็นภาพเลยลูก
ไม่ต่อ
ครับ
ไม่ต่อ
ร้อง
ร้องค่ะ
เต้น
ดิ้น
ดิ้นอ่ะมีดิ้นมีดิ้นมีดิ้นอ่ะ
ไฟ
ไฟ
อ่า
ำฟ้า
เหาะเหิน
เออเออเออ
เหาะเหินเหาะเหิน
แล้วอะไรอ่ะ
แบบลอยแบบอยู่บนอากาศ
อ๋อ เออ
เปียก
เปียก
เหงื่อเหงื่อ
เหงื่อเหงื่อเปียกเปียกจริง
ส้มผมส้ม
ทางหูลู่
เปียกส้ม
เพราะ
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 คนสุดท้าย
ทีมครับ
อย่าอย่าให้อย่าแพ้เขาอย่าแพ้เขาลูก
ลอยครับ
ลอย
ลอย
มาถึงอะไรตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้
อ่ะความพร้อมตอนนี้หนุ่มๆเต็มร้อยให้กี่เปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ความพร้อมตอนนี้เหรอฮะ
หน่อยบ้างเลย
ประมาณ
แปด
แปดสิบ
แปดสิบเอ็ดจุดห้าสองหกหก
เดี๋ยวๆอ่ะก็ได้
ให้แปดสิบก็ได้ครับ
แปดสิบ
ยี่สิบรอเบียนมาเติมเต็มให้ฮะ
อ่า
spoil guest ได้ยัง spoil guest ได้ยัง
guest เหรอครับ
เกสเหรอฮะ
guest เหรอครับ
เออ guest
guest ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือไม่มีครับ
แต่มีคนมีพิรุธนะ
จริงเหรอ
คน spoil เก่งๆอะไรว่าไงลูก
ผมไม่ได้ยินอะไรเลย
guest guest guest
guest คอนเสิร์ตเหรอครับ
เออ guest
ก็ก็จะมีประมาณแบบสิบสองคนอะไร
guest สิบสองคน
มี guest คนหนึ่งมี guest คนหนึ่งมี guest คนหนึ่งครับ มี guest คนหนึ่งชอบถ่ายรูป
ตรงตรงตรง
มาตอนจบมาตอนจบมาตอนจบ ขึ้นมาที่ตอนจบครับวันนี้
แต่มีมาแน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอน อะอะไรนะ
อะไรนะครับ
ฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ก็ถ้าถ้า guest คนนี้มาถ่ายรูปตอนจบก็มีครับ
คนนั้นมีแน่นอนครับ
ครับ
สามวันความรู้สึกเหมือนกันไหมคะ
อะไรนะครับพี่
คอนสาม
วันความรู้สึกมันจะเหมือนกันไหม
ผมว่าสามวันเนี่ยไม่เหมือนอยู่แล้ว
ไม่เหมือนแน่นอน
ผู้คนก็ต่าง
แตกต่างกันตามแบบ audience กับบรรยากาศ
จริงครับ
ครับผม
บรรยากาศในแต่ละวันก็อาจจะไม่เหมือนกัน BEUS วันนี้อาจจะมาแบบเป็นแบบ BEUS แบบนี้ BEUS แบบนี้หลายๆคนอาจจะทำให้แบบบรรยากาศของโชว์มันเปลี่ยนไปครับ
มันเหมือนแบบแล้วแต่ energy ที่เราแลกเปลี่ยนกัน
ครับผม
จริงฮะจริง แล้วก็ทรงทรงผมเลยฮะทรงผมไม่เหมือนกันใช่ฮะ
แต่ไม่ว่าจะวันไหน
เก่งไง
เออคุณทรงเดิมสามวันเลยไหมเนี่ย
แน่นอน
ตรงอะไรดีครับเบอร์
ทรงนี้แหละ
มีธีมให้แต่งตัวไหมคะ BEUS ก็จะมีธีม
ดีมาครับ
เออต้องแต่งตัวยังไงไปคอน BUS ต้องแต่งตัวยังไง
อืม
จริงที่ผมเห็นเขาเขาคุยกันใน TikTok อยู่ว่าเขาจะ
คุยกันใน TikTok เลยเหรอ
แต่ง
อ๋อ
เขาจะแต่งกันตามโปสเตอร์เรายังไงปกติเขาจะแต่งตามโปสเตอร์ยังไง
ดูนะดูนะ
แป๊บนึงผมได้ยินเสียงกระซิบมา
เสียงลือเสียงเราอ้างมา
บอกว่ามีแต่ว่ายังไม่ออกยังไม่ประกาศ official
อ่ารอประกาศครับ
ติดตามใช่ไหมคะ
มีครับมีมี
อ่าเพิ่งรู้เหมือนกันเลยครับเมื่อกี้
เห็น
รู้เหมือนกันนะ
ครบรอบปีหนึ่งอะเรามีแบบว่าเราเพลงของ One Direction นี้อยู่
ครับ
ครั้งนี้เราจะมีเพลงพิเศษอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
มีเพลงพิเศษ แต่ว่าต้องดูว่าจะเป็นเพลงอะไร แต่ว่ามีเพลงพิเศษแน่นอนครับ
เยอะเยอะเยอะมาก
เยอะด้วยเยอะมากครับผม
จากศิลปินไทยต่างชาติ
ผมว่า
อ้าว
รวมมิตร
มีหมดเลยครับ มีหมดจริง
ทั่วโลก
อุ้ย
อินโดอินโดอินเดียนี่คือได้หมดเลย
มาหมดเลยครับ
ได้ลองได้
อีกหนึ่งเรื่องอีกความน่ารักของเรากับแฟนชายของเรา
อ่า
เรียกได้ว่าเราเป็นขวัญใจน้องๆฟันน้ำนม เป็นไงบ้างลูกได้เห็นบ้างไหมใน TikTok ได้
เห็น
เห็นครับน่ารักมากชอบมากครับ
ล่าสุดผมเห็นนี้ในในเอ่อซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอย
อ๋อ
คือผมว่าดูดูตั้งแต่เด็กเหมือนกันเรื่องนี้
ผมดูเหมือนกัน
แล้วผมก็เห็นน้องเขาเต้นอะไรอย่างเงี้ย
นี่
ใช่ก็ชอบ
ครูที่โรงเรียนผมนี่มาถามว่าเนี่ยเขาเป็นอาจารย์ไงแล้วแบบเด็กๆก็แบบไปร้องพัสวีมาคิดอะไรเขาฟังแล้วเขาบอกว่าเด็กเด็กเดี๋ยวนี้เขาไม่ท่องสูตรคูณกันแล้วเหรอก็ดีใจครับ
เอาไปออกข้อสงข้อสอบอะไรเงี้ยผมเห็นอยู่
รู้สึกยังไงที่เขาแบบว่าชอบเอาแบบว่าแฟนชานของเราอะไปทดสอบว่าเป็น gen ไหนกันแน่อะไรเงี้ยเออแล้วแบบว่ามีแบบชื่อเราเพี้ยนๆกันไปเยอะเลย
อ๋อ
ชอบชอบดูนะผมชอบดู
ก็เป็นสีสันนะผมรู้สึกว่าก็เป็นแบบอะไรที่บันเทิงดี ใช่ครับรู้ว่าสนุกดีก็
ชุติชุติพงษ์เงี้ยผมก็
ไม่ไม่ชุติมาเนี่ย
ชุติมาเนี่ยเยอะเลยฮะ
ชยาเลยนะชยามิชัย
ยามิชัย
เขาจะดูเนี่ยผมพาดูแล้ว
แล้วก็มีพุทธเบิร์ก
เห็นเขาเล่นเล่นกันใน TikTok ช่วงนี้แบบว่าไปพูดพูดใส่แล้วให้แบบมีแต่ละ gen พูดก็จะพูดคำมาไม่เหมือนกัน
แล้วอย่างจังนี่
จังไหน
จังไหน
ไหนนอกฟัง
ที่เราแบบไม่เคยได้ยินมาก่อนไง
ชื่อแปลก
เล่นกันเออแบบไม่เคยได้ยินเลยแบบคนละ gen มาก
หมายถึงว่าคำที่ต่อท้ายที่ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมครับ
เออ
ก็แปลกเยอะนะ
แต่เยอะมากครับพี่อยากได้เบอร์ไหนอะครับ
เอาเบอร์ที่แรงที่สุด
ที่แบบที่แบบว่าโอ้โหมีคำนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
เออใครนะ
ชยา
ผมลืมอ่ะ
ได้พี่ชัยก็ก็นิดนึง
ชยาพิชัย
อ๋อเดชา
เดชาเลย
จินจินคิมจิน
เดชาพร ไม่รู้
เดชา
คิมจินคิมจินนี่คือได้ได้หลายได้หลายอันเลย
อ่า
คิมจินฮยองคิมจินวูคิมจินฮอกคิมจินอะไรได้หมดเลย
ใช่ใช่
คิมจินนา
ทุกวันนี้
แต่เขาว่าพวกคุณเป็นเป็นวงที่มีแฟนคลับอายุน้อยที่สุดนะ
โอ้
ครับ
ตาม
ยินดีมาก
ตามตามงานเห็นน้องๆแบบวัยอนุบาลวิ่งมาทักทายบ้างไหมคะ
ดีใจมาก
นี่ก็เห็นอยู่
มี
ก็เอา
เอ็นดูเขาเอ็นดู
เอาจริงก็เอ็นดูดีครับ แล้วก็น่ารักมากเอาจริงอ่าคือด้วยความที่เราเป็นพี่ด้วยก็อยากเป็นแบบอย่างที่ดีให้น้องด้วยก็ขอบคุณมากที่มาในงานแล้วก็ทำตามระเบียบด้วยก็ฝากอ่าพวกเราวงบัสด้วยแล้วก็ในอนาคตเราจะมีผลงานก็ฝากน้องๆติดตามต่อไปด้วยครับ
ครับครับ
อ่ะที่ถามน้องภูทัชชัยนิดนึงนะ
ครับ
เหมือนช่วงที่ผ่านมามันจะมีแบบแข่งแบบฮอกกี้กันเยอะเนอะแล้วก็มีทีมด้วยนะเราแบบคิดถึงสนามบ้างไหม
เออก็ก็ก็คิดถึงครับบางทีก็ล่าสุดก็มีแวะกลับไปเชียร์น้องนะครับเพราะว่าคิดถึงบรรยากาศครับผมว่าว่างเมื่อไหร่ก็อยากกลับไปตลอด
น้องฮาร์ทเป็นไงบ้างที่แบบว่าเราแบบมีไปแบบ
แข่ง
เกมเออมันที่มาที่ไปยังไงทุกคนแบบเซอร์ไพรส์
อ๋อ จริงๆผมว่าเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันครับคือคือมันมันเริ่มจากที่ปกติฮาเล่นเกมกับพี่ๆในแบบทีมฟูเซนก็เป็นทีมทีมแข่งแข่งวาโลแล้วอยู่แล้วเขาก็เลยแบบเหมือนถามฮาเล่นๆว่าแบบเอออยากปีนี้มาสเตอร์จัดที่กรุงเทพนะอะไรแบบอยากมาไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาลองแบบคุยกับ Riot ดูอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วเหมือน Riot เขาก็แบบติดต่อกลับมาว่าแบบเอออยากร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบได้ได้ไปไปเป็นเหมือนเขาเรียกว่า show match ใช่ครับก็แบบแข่งแข่งเล่นๆเอาสีสันอะไรเงี้ยครับก่อนที่แบบจะเกิดแข่งกันจริงๆอะไรเงี้ย
แต่เราซ้อมต้องซ้อมอะไรอย่างเงี้ยด้วย
เออก็ไม่จริงๆไม่มีไม่ไม่ได้มีซ้อมอะไรขนาดนั้น
แต่ผมเห็นเขาซ้อมทุกคืนเลยนะครับ
ไม่หมายถึงว่าถ้าซ้อมซ้อมทีมกับพี่ๆคือปกติเล่นกันอยู่แล้วเล่นกันแบบชิลๆอยู่แล้วครับก็ไม่ได้มีซ้อมจริงจังอะไรครับ
ก็ก็คือไม่ได้มีกดดันอะไรด้วยสำหรับเรา
ใช่ครับก็เออไม่ไม่ได้กดดันอะไรเท่าไหร่ครับ
มีเอาเพื่อนๆในวงไปซ้อมบ้างด้วยไหมคะ ตั้งตี้กันเลยไหม
อ๋อมันก็ปกติใครเล่นบ้างอะ
ก่อนเล่นนะครับ
เห็นเขาซ้อมเห็นเขาซ้อมอยู่ครับช่วงนี้ช่วงนี้เขาแบบว่าเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ได้ซ้อมก่อนนอนเนี่ยเขานอนไม่หลับ
เฮ้ย
เขาบอกอย่างนี้
จริงเหรอ
เขาบอก
ตอนนั้นผมบอกว่ามีพื้นหรือเปล่า
ไม่ใช่เล่นด้วย
อ่าครับ
อ่ะอีกสองอีกสองท่านที่เพิ่งจบม หก generation มา
โอ้ทุกคนนะทุกคน
เฮ้ย
จังไหนเอ้ยไม่ใช่จังดี
จังได
จังไหน
อ๋อพี่กับจังใช่ไหม
เอ
ใช่ไหมครับ
อทีมอ่ะเป็นไงบ้างลูก
ผมต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ย official จบไปแล้วแต่อีกต้องไปโรงเรียนนะฮะ
เพราะว่าอะไรครับ
ยังต้องไปส่งงาน
อ๋อ
เหลืออีกนิดนึง แต่ว่าก็ก็ก็จะก็ดีครับ
หลายคนถามว่าคุณได้ที่เรียนหรือยัง
ได้เลยครับ
ได้ที่เรียน
ได้ที่เรียนหรือยังก็อยู่ใน process
อ่า
ที่กำลังจะได้แล้วครับพี่
อ่า
ครับเดี๋ยวขอไปเคลียร์งานที่ที่มาหาหางหมูอยู่ก่อน
หางหมู ท่านจังจังแล้วลูก
ผมก็เหมือนกันครับ อยู่ใน process การเคลียร์งานอยู่เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็มีแวบไปโรงเรียนบ้าง ส่วนเรื่องมหาลัยนี่ก็อยู่ใน process เหมือนกับพีเป๊ะเลยครับ
ครับผม
อาจจะแบบใกล้ๆกัน
เฮ้ย
อันนี้คือจับมือกันไปเคลียร์งานปะ
ก็ process คล้ายๆกันนะพี่
process เดียวกัน
จับมือกันแยกที่สถานีรถไฟแล้วก็ไปต่างคนต่างไป เอาไม่ก็ไปด้วยกันไง
โอเคไปด้วยกันไปด้วยกัน
คนหนึ่งลงที่หนึ่งคนหนึ่งลงที่หนึ่ง
ครับวงวงบัสไม่มีเด็กมัธยมแล้วนะครับผม
ยังไงดียังไงดีภาพลักษณ์หลังจากนี้ของบัสเราจะเท่ขึ้น
เราก็โตขึ้น
ก็เป็นเหมือนเดิมเลยครับผมว่า
เหมือนเดิมไม่มีอะไร
เหมือนเดิมของเราคือเป็นยังไง
ก็เด็กเหมือนเดิม
ใช่ครับ เราเพิ่งยี่สิบขวบเอง
สิบแปดขวบ
ยี่สิบอ่ะ
ตอนนี้เราคนอยากเด็กเขาอยากโต ที่ผ่านมาเนอะงานฟุตบอลธรรมศาสตร์หลายๆคนที่เป็นรุ่นพี่ก็แบบเรียกว่าอะไรได้ร่วมงานแบบยิ่งใหญ่ด้วยเป็นยังไงบ้างคะมีกันบ้างคะ
อ๋อมีฝั่งจุฬาก็มีผมมีฮาร์ดมีน้องเอแล้วก็มาร์คริสครับผมฝั่งเอ่อธรรมศาสตร์ก็มีน้องภูทัชชัยใช่ไปไปร่วมถือบอล
คุณทัชชัยน่าจะธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
ใช่ธรรมศาสตร์
เป็นยังไงบ้างคะรูปคุณเยอะมากเลยวันนั้น
แบบว่าไวรัลเลย
ก็ก็ตื่นเต้นดีครับก็จริงๆวันนั้นก็เป็นทำสีผมมาใหม่ด้วย
อ่า
ก็เลยเรียกว่าคนก็แบบเพิ่งเคยเห็นทำสีผมครั้งแรกเขาก็เลยแบบเออดีใจที่เห็นทำสีผมมากกว่า
ติดใจเลยไหมคะ อยากจะทำสีไปตลอดเลยไหม
จริงๆก็อยากก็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 ถ้าได้ก็ดีแต่ว่าเดี๋ยวก็รอดูกันว่าในอนาคตจะเป็นยังไง
เอเอหน่อยค่ะเอเอไม่ได้ยินเสียงเอเลยลูกเข้ามาเป็นยังไงบ้างคะไปร่วมงานเออเราเราไปทำอะไรนะในงานพูดดังๆ
เออพูดดังๆเข้าเข้ามาก็ได้เลย
บอล
เฮ้ยบอลบอลบอลมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็ไปถือบอลกับพี่มาร์คพี่ฮาร์ดพี่ขุนกับพี่ภูมานะครับ ก็สนุกดี ก็แบบได้ไปถือบอลก็เหมือนเป็นประสบการณ์อย่างนั้นในมหาลัย
ไม่ร้อนใช่ไหมวันนั้นไม่ร้อน
ก็โอเคนะไม่ไม่ร้อนมาก
เฮ้ยแต่วันนั้นเอเอเอไปบอกฮาร์ดอยู่ว่าเฮ้ยอากาศดีนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ดีมากหรอกแต่ว่าก็ก็แบบพอทนได้ครับ
อ่า
มามามา
ครับผม ก็เป็นเป็นการกระชับมิตรของสองมหาลัยใช่ไหมครับก็จริงๆวันนั้นก็ไปกับภูใช่ไหมไปกับขุนพลกับฮาร์ด
ไปชื่ออีกแล้ว
เอ้ยนะไปกันครับก็สนุกดีครับก็จริง ๆ รู้สึกว่าเป็นงานแรกๆเลยที่เรารับในมอใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ก็ตื่นเต้นดีแล้วก็เจอคนเยอะมากครับแล้วก็ทุกคนน่ารักหมดเลยก็ครับสนุกดี
สุดท้ายขอเป็นน้องเน็กฝากหน่อยละกันค่ะฝากงานของบัสหน่อยค่ะ
อ๋อครับผมก็เอ่ออย่างที่บอกไปบนเวทีเมื่อกี้นะครับว่าพวกเราก็เดือนหน้ามีคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราครับผมก็ตอนนี้ทุกคนกำลังโฟกัสกับการซ้อมคอนเสิร์ตแบบมากๆเลย แล้วก็หลังจากจบคอนเสิร์ตใหญ่ไปทำงานมาเป็นระยะเวลานานเราก็จะได้มีเวลาพักกันอย่างที่ทุกคนได้รู้เพราะพอพักเสร็จก็เดี๋ยวกลับมาลุยงานกันต่อครับผมก็รอดูประกาศจากทางค่ายนะครับ
โอเคจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้ไหมคะ ได้รูปยังไงเรา
ขอบคุณค่ะ